ในงบ สามร้อย บาท จะคีบตุ๊กตาได้ทั้งหมดกี่ตัวเริ่มที่
ไป
สิบ บาทแรกกันเลยเอา
โอ้
twerk ไปหนึ่งที ซึ่งผ่านมาเป็นปีเลยนะทุกคนศิลาได้ทำคลิปคีบตุ๊กตาจากที่นี่ไปนี่แหละ แต่ผลลัพธ์ก็คือไม่ได้เลยสักตัว ซึ่งครั้งนี้ศิลาก็จะมาแก้แค้น บอกเลยว่าต้องได้ตุ๊กตากลับแน่นอน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ศิลางงมากทุกคนคือมันกินตังค์สิบบาทไปฟรีๆเลยอะมาถึงครั้งที่สามกันแล้วนะทุกคนลองตู้นี้ไปหลายๆรอบเลยนี่แหละ
ก็ เขาบอกว่ามันจะมีรอบของมันถ้าเราทำไปเรื่อยๆที่ล็อกอาจจะแข็งและหนีบขึ้นมาให้เราก็ได้นะ
ถ้าเรา มาคีบครั้งที่สี่ต่อนะทุกคน เฮ้ย ยังไงยังไง โอ้ my god ขยับแค่หัว ซึ่งถามว่าครั้งที่ห้าได้ไหมก็ตามนี้เลยศิลาไม่เล่นตู้นี้แล้วงอน ไปลองเล่นตู้อื่นกันดีกว่า
ศิลา
ก็จะหาตู้ที่มันหัวโดดๆนะทุกคนที่สามารถคีบได้ง่ายๆอะตู้นี้แหละศิลามองว่าน่าจะคีบง่ายนะได้ไหมได้ไหม
ซึ่ง โอ้โห
เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรง ครั้งที่แปดศิลาเรามาคีบตู้นี้กันนะทุกคนน้องคิตตี้ที่แปดก็ยังไม่ได้
ครั้ง
ครั้งที่เก้าก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้นะครั้งที่สิบทุกคนต้องมาดูครั้งนี้
แต่
ซึ่งตู้นี้ตุ๊กตาน่าจะสามารถคีบขึ้นมาได้ง่ายๆศิลาก็เลยลองอีกสักรอบนะทุกคน
เบา กล้ามเนื้ออ่อนแรงแน่นอน มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้